งานเราเมื่อคืน ขึ้นหน้าหนึ่งด้วยนะ
เชี่ย เจ๋งว่ะ เขารู้ปะเนี่ยว่าเราเป็นคนทำอ่ะ
มึงไม่ต้องออกตัวแรงขนาดนั้นก็ได้ว่าเป็นผลงานเราอะ เดี๋ยวตำรวจก็แห่กันมาอีก
เดี๋ยวนะมึงอ่ะ นอยอะไรขนาดนั้นวะ ร้านก็ร้านเรา ตำรวจที่ไหนจะแห่มา
นี่มึงลืมแล้วเหรอ ว่าที่เราต้องย้ายบ้านย้ายลานมาที่นี่เนี่ย เป็นเพราะใคร
เฮ้ยวันทูทีไม่ได้เป็นคนที่เกเรไม่ได้เกเรแต่กูอยากมีเรื่อง เออ กูรู้แล้วว่ากูเป็นตัวปัญหา แต่ถ้าการที่เป็นนักฆ่าแล้วเราต้องใช้ชีวิตลำบากขนาดเนี้ย เลิกเป็นปะ
แล้วมึงคิดว่ามันเลิกกันง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอ
กูไม่ได้อยากฆ่าคนไปตลอดนะเว้ย
คุณแม่สั่งฆ่าแต่คนเลวทั้งนั้น ทั้งฟอกเงินค้ายาค้ามนุษย์ พวกมันก็สมควรตายอยู่แล้วปะ
ขอเถอะฟาเดล จัดการเป้าหมายต่อไปให้คุณแม่สำเร็จอะ เราไปขอพักงานกันเถอะ สักปีหนึ่งก็ได้ กูอยากใช้ชีวิตของตัวเองอะนะ
ฝัน ใช้กระจกให้กูด้วย เอาขยะออกไปทิ้ง แล้วก็แยกขยะด้วย